สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อบ่าวเท่กินข้าวกับแม่เนาะครับ <laughs> มามาซุปหน่อไม้ใส่งา บ่ได้เคยกินนี่แหละครับ แม่ผมแม่เป็นคนสอน มามาซิมเบิ่งดู เอ้า กินแต่ข้าว
มือคุยบ่ได้เนาะ สอนสดเอาจั่งได้หลาย
อืม หอม แก้มกับมีหยังนี่
ขิง
มีใบขิง
มีขิงมี บักแข้ง ลวกข่า
ข่า
อืมแซ่บ
ครับว่า
<laughs>
อืม ข่าอ่อน โอ้ หอมงาอยู่
อืม แต่งามันหอม
ใบขิงก็กินได้เด้อพี่น้อง โอ้ ดี มีดบาด เก็บกัน ก็กินจั่งใดล่ะแม่ เด็ดเอาบ่
อืม ฉีก ฉีก เดี๋ยวสิยำเด้อ
มันสิหอม ไม่ใช่ อืม แซ่บ
นี่
แล้วซุปหน่อไม้ก็ว่ากินกับใบเลือด
อืมทั้งเรื่องแซ่บ
อ๋อจะคำนึงเนาะ โอ้เฮียกลมลง อืม
อืม กินยากนี่น้ำอยู่
หยัง
กินยากนี่ยังไม่กินน้ำนะ
<laughs> เอาสำนีก่อนเด้อพี่น้อง เอาเพิ่นกินให้แม่กินข้าวก่อน <laughs> เดี๋ยวคำก่อน อิ่มแล้ว อืม บ๊ายบาย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามันมืดมา